คุณไม่ได้สังเกตเลย ถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ บอกว่าทั้งหมดก็อยู่ที่คณะกรรมาธิการถ้ากรรมาธิการมันออกมาตรงกับแนวของเรามันก็ง่าย ถ้ากรรมาธิการไม่ตรงกันก็จะต้องไปช่วยกันทำความเข้าใจกับสมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาและประชาชน
อืมแต่ทีนี้ข้อเรียกร้องเขาที่บอกให้ไปทำประชามติก่อนในการที่จะตั้งสสรเนี่ยมัน
ก็บางคนท่านพูดไม่เป็นไรท่านพูดมานานแล้วได้ยินมานานแล้วท่านสมชายก็พูดคุณไพบูลย์ก็พูดคุณอะไรอีกก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนี่เป็นข้อเสนอเป็นข้อสังเกตที่ดีและนั่นคือสิ่งที่ได้พูดกันมาตั้งแต่ก่อนจะตั้งกรรมาธิการเพราะพูดอย่างนั้นนั่นแหละมันถึงต้องนำมาสู่การตั้งกรรมาธิการตามข้อบังคับ121วรรค
เสรี
3เนี่ย เพราะว่าเกิดตกใจขึ้นมาว่าเอ๊ะตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่18ถึงเท่าไหร่ 22/2555 เนี่ยว่าเอาไว้อย่างนั้นเนี่ย เคสนั้นข้อเท็จจริงนั้นมันตรงกับที่เกิดขึ้นในเวลานี้หรือไม่เพราะในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนั้นบอกจริงๆว่าไอ้อำนาจเนี่ยมันมาจากประชาชน รัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะเมื่อมันมาจากประชาชนก็ต้องกลับไปถามประชาชน ทีนี้หลักอันนั้นมันจะเอามาใช้กับ ครั้งนี้ได้หรือไม่อันนี้ก็สุดแท้แต่ ผมมีความเห็นแต่ผมไม่อยากพูดตอนนั้นนะ
เป็นวิษณุ
เพราะฉะนั้นเขาก็ควรจะไปคุยกันในกรรมาธิการไงไอ้ตอนนั้นต่างคนต่างยืนพูดค่อยประธานนี่พูดคนละ5 นาทีคุณจะอธิบายวิลิศมาหรามากนักก็ไม่ได้ก็วันนี้มีเวลาแล้วพูดกันซะใน30 วันให้เป็นประโยชน์30 วันนี้ไม่ใช่เวลาที่มีขึ้นมาเพื่อจะถ่วงเวลาหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะได้อธิบายแล้วว่าถึงคุณจะรับหลักการในวาระที่1ไป ในคราวนั้นน่ะ สมมติว่าไม่ตั้งกรรมาธิการก็ยังเดินหน้าอะไรต่อไม่ได้เพราะว่าอย่างมากก็ตั้งกรรมาธิการ มาพิจารณาวาระ2 3จนกระทั่งเปิดสภามาพิจารณาวาระ2รายมาตราเสร็จ ทิ้งไป15 วันพิจารณาวาระ3เสร็จยังต้องทิ้งไปอีกเป็นเดือนเดือนเพราะว่ายังไปประชามติไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมฮะ ผมนั้นทำปฏิทินในใจไว้ว่ากว่าจะไปถึงประชามติ ไม่ใช่ประชามติขอโทษกว่าจะกฎหมายประชามติเนี่ยมันจะผ่านจนลงพระปรมาภิไธยเนี่ยน่าจะไปโน่นเนี่ยกุมภามีนาโน่นเนี่ยเพราะฉะนั้น กฎรัฐธรรมนูญที่คุณทำกันเสร็จเนี่ย ซึ่งเสร็จธันวา ก็ทิ้งเอาไว้อยู่ดีเพราะต้องรอไม่งั้นไม่รู้จะไปลงประชามติกันยังไง ฉะนั้นก็เมื่อทำอย่างนั้นก็รอบคอบใช้เวลาและเมื่อใครที่นั่งฟังผมไม่ได้นั่งฟังผมไม่รู้นะแต่ใครที่นั่งฟังก็อาจจะได้เห็นได้ยินแล้วว่าคนนั้นก็กลัวอันนี้คนนี้กลัวนั้นเอาละความกลัวบางอันไม่มีเหตุผลบางอันอาจจะมีเหตุผลก็เอามาถกกันเสียในช่วงเวลาที่สภาปิดนี้ ถ้าสภาไม่ปิดเนี่ย การตั้งกรรมาธิการเป็นการถ่วงเวลาจริงๆ แต่เมื่อสภามันปิดอยู่แล้วสมัยประชุม30วันเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้ในสภาเนี่ย ก็ใช้เวลานี้ให้มันเป็นประโยชน์ถ้าทำเสร็จเร็วไม่ถึง30วันก็ยิ่งดีใหญ่ แต่ว่าเสร็จไม่เสร็จก็ต้องทิ้งไว้รอเปิดสภาวันที่1พฤศจิกาอยู่ดีแล้วก็จะไปเปิดวิสามัญเนี่ยการเปิดวิสามัญนั้นยุ่งยากพอสมควรทีเดียว ต้องมีพระราชกฤษฎีกาเปิดสภาเสร็จแล้วก็ต้องมีพระราชกฤษฎีกาอีกฉบับหนึ่งปิดสภา
เลยใช้เวลา
ไม่ต้องเปิดวิสามัญ
ไม่แน่อาจจะเปิดก็ได้เพราะการเปิดสภาสภาเขาก็เข้าชื่อกันขอเปิดได้นะ การเปิดสภาวิสามัญทำได้2อย่างหนึ่งคณะรัฐมนตรีขอเปิด กับ2 สมาชิกสภาเข้าชื่อกันแล้วเปิด
สมาชิก
ก็ได้ แต่ก็เมื่อจะเปิดสภาอยู่แล้ววันที่1พฤศจิกาเนี่ยวันที่2วันที่1วันอาทิตย์วันที่2วันจันทร์ก็ประชุมร่วมว่ากันได้เลยถ้าจะมีอะไรก็ว่ากันได้ มันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรไปทั้งสิ้นทีนี้ส่วนความมั่นใจอะไรต่ออะไรเนี่ยก็รอฟังกรรมาธิการที่เขานั่นไปก่อน ผมว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่ลงชื่อเสนอนะเขามีความมั่นใจของเขาแล้วล่ะ
แต่กรรมาธิการคือต่อเวลาได้อยู่นะอาจารย์ถ้าเกิด30วันไม่เสร็จอย่างนี้
ก็อยู่ที่สภาจะให้ต่อหรือไม่ มันไม่มีอะไรที่ต้องไปพิจารณากันมากนี่ครับเสร็จไปเสร็จพูดกัน ไปเดี๋ยวเดียวก็เข้าใจละ คือแต่ละคนก็มีเหตุผลดังนั้นก็เอามาพูดกัน บางคนเอ่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 18/2555 ไอ้คนที่นั่งเหลืออยู่บางคนยังไม่เคยได้ยินเลยว่ามันว่ายังไงก็เอามาดูว่าเคสมันคล้ายกันไหม หาใครเป็นผู้รู้ไปอธิบายกัน
แต่ต้องเป็นอาจารย์เนี่ย
ไม่ใช่ในสภาเขาเอง
อ๋อ
อาจารย์คะ
การตั้งกรรมาธิการ สมมติว่ารับหลักการวาระหนึ่งแล้วตั้งกรรมาธิการเนี่ย คนนอกเป็นกรรมาธิการไม่ได้ สมมติว่ารับหลักการนะวาระหนึ่งต้องตั้งกรรมาธิการ45คนเพื่อ อะไรเพื่อ ตรวจแก้ร่างซึ่งครั้งนี้ยังไม่ใช่เป็นการร่างสสรนะครั้งนี้เป็นเพียง การเปิดทางให้มีสสร กรรมาธิการ45คนต้องมาจากสมาชิกสภาทั้งสองสภาคณะรัฐมนตรีก็ส่งคนไปเป็นกรรมาธิการไม่ได้คนนอกก็ไม่ได้ แม้แต่ร่างไอลอของประชาชน ถ้าเข้าไปได้แล้วรับหลักการวาระหนึ่ง ไอลอก็เป็นกรรมาธิการไม่ได้ แต่ไปชี้แจงไปแถลงอะไรได้